มันก็จะมีอยู่คนคนนึงที่ ไม่ทำอะไรเลย เราเป็นคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันทุกวันอะเราแล้วก็เพื่อนๆอะมองออกว่ามันไม่ทำอะไรนะแต่
อืม
หัวหน้าเขากลับมองว่าคนเนี้ยดีทั้งที่แบบวันวันหนึ่งอะมันทำตัวเหมือนมันยุ่งมากอะมันเดินไปเดินมาแต่ความจริงแล้วคือมันไม่ได้ทำอะไรเลยคนที่เหนื่อยอะคือพวกหนูหนูก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยควรต้องทำยังไงกับมึงดีเนี่ยแล้วมันจะมี
ครับ
incentive ให้ในแต่ละเดือนอย่างเราซึ่งเป็นคนทำงานอย่างเงี้ยเราอะจะได้น้อยกว่าเขาเสมอทั้งที่ตัวเขาอะไม่ได้ทำงานทุกคนอาจจะได้เท่ากันหมดเลยแต่มันจะมีวงเงินพิเศษที่เขาอะจะได้มากกว่าคนอื่นทุกเดือนเลย
คืองี้เรื่องหนึ่งที่ต้องยอมรับก่อนแหละคือ
ค่ะ
เขาได้รับสิ่งหนึ่งเขาเรียก trust หรือความไว้เนื้อเชื่อใจคุณเพื่อนร่วมงานคนนี้เนี่ยอย่างน้อยคือเขาอยู่มาก่อนเราอาจจะอยู่มาตั้งแต่ก่อนรุ่นบุกเบิกก็ได้พอเขาได้รับความไว้
อา
ใช่
วางใจนั่นหมายความว่าการพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะได้รับความน่าเชื่อถือไปก่อนละแน่ๆคือมันคงไม่ดีสักเท่าไหร่ถ้าจู่ๆทุกคนต่างคนต่างเดินไปบอกเจ้านายว่าที่จริงๆแล้วคุณป้าท่านนี้เขาไม่ได้ทำงานเลยเขากินแรงพวกหนูในระหว่างวันที่คุณพี่ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกอาจจะไม่ได้แต่วิธีนี้มันก็คือต้องใช้เวลาแหละพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆจนเจ้าของเนี่ยถ้าไม่ได้ซื่อจนบื้อก็คงรู้เอ๊ะทำไมเรื่องนี้มันวิ่งเข้าหูมาโดยตลอดนะ
อา ครับ อา <chuckles> อา
วิธีที่2เนี่ยในเมื่อทุกคนต่างคนต่างทำงานนะครับเป็นไปได้ไหมที่ทีมทุกคนทำ report อะไรออกมาสักอย่างหนึ่งที่บอกว่าวันหนึ่ง
อา
ใครทำอะไรเราก็จะเห็นว่าคนคนนี้แม่งไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำเพราะ report ตัวนี้มันก็จะแชร์เห็นด้วยกันหมดแล้วก็ส่งให้อธิบายให้เจ้านายดูใน meeting ที่มันสำคัญสำคัญอะว่าพวกเราทำเสนอ report ตัวหนึ่งขึ้นมา อันเนี้ยมันเป็นการใช้ข้อมูลในการเล่าเรื่องว่าตอนนี้น้องๆหรือว่าทีมงานกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ซึ่งถ้าเขาไม่ได้ take side ไม่ได้ take side หรือว่าถือหางฝั่งคุณป้าคนอายุ30กว่าคนนี้นะ
อา ครับ
ก็ต้องฉลาดแหละเพราะถึงขั้นเป็นผู้ประกอบการนักลงทุนทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งอ่ะก็คงไม่นิ่งดูดายเรื่องนี้
<chuckles> ใช่